ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนออีกแล้วค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถครอบครัวยอดนิยมที่จะบอกว่าใครที่แบบอยากผ่อนเบาๆ สบายๆ หมื่นต้นๆ มีไหมคะ นี่คือ Mitsubishi Pajero GT Premium เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ขับ สอง นะจ๊ะ ที่จะบอกว่านั่งกันได้สบายๆ ทั้งครอบครัวเลยนะจ๊ะ น้องเป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลนะไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ดูแลให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสด เทิร์นรถ หรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดการให้ได้หมดนะนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะคะ รถเพิ่งเข้าเลย ยังมอมแมมอยู่เลยนะ ต้องสารภาพแบบนี้นะคะ แต่อยากให้เห็นกันก่อนนะว่านี่คือสภาพรถที่ตั้งใจคัดสรรมาให้ด้วยคุณภาพ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ เราไม่ซื้อเข้าแน่นอน วันนี้เอามาแบ่งปันกันนะคะ รถสวยๆอีกหนึ่งคันค่ะ Pajero GT Premium ขับ สอง ปี สองพันสิบหก ค่ะ โอเคค่ะ น้องเป็นรถสีบรอนซ์เงินหรือเราเรียกกันหน้าเล่มสีเทานั่นแหละนะคะ กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight ให้ครบชุดค่ะ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ นะคะ เสียงเพราะๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ด้านล่างนะคะ นี่ในส่วนของล้อนะคะ ได้ในส่วนของล้อเดิมนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆนะคะ จัดไว้ให้หนึ่งชุดนะนะคะ เราจะจัดยางปีใหม่ให้นะคะสำหรับกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบนี้มาให้ นี่นะคะ มือจับนะคะ ก็จะเป็นมือจับโครเมียมด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็ได้รถนะคะที่ดีไซน์นะคะ สมชื่อ Pajero Sport จริงๆ ทุกคนนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีให้ สี่ จุดนะคะ กล้องหลังมีมาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่คือด้านหลังของเขานะ สวยๆเลยค่ะ ประตูท้ายนะคะ ดันขึ้นง่ายๆเลยนะคะ พื้นที่ภายในห้องสัมภาระนะคะ กว้างกำลังดีนะคะ ในส่วนของเบาะสามารถปรับขึ้นลงได้ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้ ปรับเป็นที่นั่งได้ด้วยนะคะ มา มาดูกันนะคะ ในส่วนของน็อตนะคะ น็อตเดิม ตะเข็บเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิมแบบนี้มาให้ คันนี้นะมีจอตรงกลางมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนขาดูสินะคะ จอตรงกลางนะคะ เล่นแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้ด้วยนะคะ และนี่คือในส่วนของเบาะที่สามารถพับราบได้เป็นเบาะหนังภายในทั้ง เจ็ด ที่นั่งค่ะ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงนะคะ ทุกจุดแบบนี้เลย โอเคนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับผู้โดยสารนะคะนี่นะคะมาขึ้นรถกัน ชุดเบาะภายในนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำค่ะนะคะ จอตรงกลางนะคะ ปรับพับลงมาได้นะคะ นั่งกันได้สบายทุกที่นั่งนะ ปรับนั่งปรับนอนก็ได้นะคะ ในส่วนของ Pajero นะ เบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ เบาะหนังชุดเดียวกัน ลายเดียวกันค่ะ ขออนุญาตซูมเอานะ ปุ่ม push start อยู่นี่ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้ง่ายๆเลยเห็นไหมสะดวกสบายสุดๆค่ะ ขึ้นรถกันค่ะ รถปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ไมล์วิ่งไป สองแสนเจ็ดพันเก้าสิบห้า โลนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะที่เป็น Multi Function นะคะ Cruise Control Paddle Shift ให้แบบนี้เลยปรับซอสต่างๆ ก็คือสามารถปรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะ และคันนี้นะคะแถมยังมีบริการนี่นะคะ ไม่ใช่บริการสิ <laughs> นะคะแถมยังมีนะคะ map แผนที่นะคะ ระบบนำทางแผนที่ให้ด้วยนะคะ เมนูต่างๆอยู่ตรงนี้แล้ว แอร์นะคะ ปรับแยกได้เลย ไม่ใช่ปรับแยกสิ ปรับคู่กันนั่นแหละนะคะ แต่เป็นตัวเลขดิจิตอลให้นะจ๊ะ แอร์เย็นช่ำๆคันนี้นะ เบรกมืออยู่นี่ กุญแจ Smart Keyless มีให้ สอง ดอกนะทุกคนคะ และคันนี้เป็น Pajero GT Premium เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ขับ สอง นะคะ จะบอกว่านี่แหละนะสวยมากๆเลยคันนี้ ไมล์วิ่งไป สองแสน นะคะก็ปกติเลยทุกคนคะ เอาล่ะสำหรับคันนี้ใครอยากได้ทำยังไง ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยนะคะ ให้เพื่อนๆพิเศษกันที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาสินะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะคะ ฝากกันไว้ด้วยจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ